ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ ວັນທີ 15 ตุลา 2024 เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์ มื้อนี้หมอกบ่หลายคือมื้อวานนี้ แต่ว่าก็มีอยู่ สำหรับผู้ใดที่ว่าจะมาเที่ยวไซสมบูนในช่วงเดือน 10 หาเดือน 12 ถือว่าหมอกนี่ยังมีอยู่ เพราะว่าหลายคนเพิ่นก็ย้านแบบว่ามาหลิ้นไซสมบูนแล้วย้านมันบ่มีบรรยากาศหมอกแบบนี้หั้นนะ ถือว่ายังมีอยู่เด้อ ช่วงนี้จะเป็นช่วงหมอก ช่วงฤดูหมอกของไซสมบูน เดือน 10 เป็นต้นไปจนฮอดเดือน 12 และภูหัวโล้น สำหรับหลายคนย้านแบบว่ามาเที่ยวและย้านภูมันบ่เขียว ภูหัวโล้นยังเขียวอยู่ เขียวจนฮอดเดือน 12 พู้นแหละ เพราะว่าไซสมบูนนี่มันเป็นเมืองหนาว และก็ยามเช้าๆนี่มันจะมีหมอก มันจะเฮ็ดให้หญ้านี่บ่ค่อยตาย หญ้าอยู่ไซสมบูนนี่บ่ค่อยเป็นสีแดงเดะ นอกเสียจากเขาเจ้าจูด ມັນຈະແຕກຕ່າງຈາກບ່ອນອື່ນ ຄືບ່ອນອື່ນຊ່ວງນີ້ຫຍ້າເລີ່ມແດງໄປແລ້ວ ຫຍ້າເລີ່ມຕາຍໄປແລ້ວເດ້ ແຕ່ວ່າຢູ່ไซสมบูรณ์นี่มันหมอกยามเช้านี่นะ มันเฮ็ดให้มีอากาศชุ่มชื่น ดินชุ่มเลย หญ้าจะเขียว สำหรับผู้ใดที่ว่าอยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อช่วงนี้ บ่ผิดหวัง บ่ผิดหวัง นี่คือมื้อนี้ก็มีหมอกจั่งซี้แหละ ก็สิประมาณนี้ มื้อใดที่ว่าบ่ค่อยมีหมอกก็สิประมาณนี้ แต่ว่าก็คือว่าแหละครับ แบบว่าหมอกแบบหลายๆ ຫັ້น ໂຕນັ້ນເຮົາກໍກາຣັນຕີບໍ່ໄດ້ວ່າຊິໄດ້ມາເຈີແບບໝອກແບບນັ້ນບໍ່ ເພາະແຕ່ລະມື້ມັນກະບໍ່ຄືກັນ ແຕ່ວ່າໂອກາດທີ່ວ່າຈະມີໝອກນີ້ແມ່ນຊ່ວງເດືອນ 10 ຫາເດືອນ 12 ນີ້ຫຼາຍທີ່ສຸດ. ມາໂລດ ມາທ່ຽວໂລດ ຮັບຮອງເຫັນແນ່ນອນ. ນີ້ ບັນຍາກາດໝອກທາງໃນຕົວເມືອງ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ທາງພູຫົວໂລ້ນ. ກໍມີຫຼາຍ. ຖ້າຫາກວ່າມາຫວ່າງອາທິດແລ້ວ ຫວ່າງວັนທີ 10 12 13 ບໍ ຊ່ວງນັ້ນ โอ้ย หมอกสุดยอดเลยแหละ ມື້ນັ້ນຂ້ອຍຂຶ້ນໄປຜາໂຕນີ້ ຜາເນັງເຢ. ສ່ວນຫຼາຍຍາມເຊົ້າໆນີ້ ນັກທ່ອງທ່ຽວມັກຈະຂຶ້ນໄປພູຫົວໂລ້ນ ໄປເບິ່ງໝອກພູຫົວໂລ້ນ ແຕ່ວ່າຍາມເຊົ້າໆນີ້ ຜາເນັງເຢນີ້ມີຄົນໜ້ອຍທີ່ສຸດທີ່ວ່າຈະຂຶ້ນໄປຜາ ເນື່ອງຈາກວ່າທາງມັນກໍປ່ຽວແດ່ເດ້. ຖ້າໄປນີ້ຂ້ອຍແນະນຳໃຫ້ໄປສອງຄົນເດີ ເພາະວ່າທາງມັນປ່ຽວ ມັນມື່ນ ມັນມືດ ມືດໄດ໋ ເພາະວ່າຍ່າງເຂົ້າປ່າເດ້. ສ່ວນຫຼາຍມັນຈະເໝາະສົມແຕ່ຍາມແລງເນາະ ແຕ່ວ່າຖ້າເຮົາຂຶ້ນໄປຕອນເຊົ້ານີ້ ເຮົາຈະເຫັນວິວບັນຍາກາດທະເລໝອກຕາມຄລິບທີ່ວ່າຂ້ອຍຖ່າຍເບິ່ງ ງາມໆ ນັ້ນແຫຼະ. ກໍລອງເບິ່ງ ລອງປ່ຽນບັນຍາກາດເບິ່ງ ແຕ່ວ່າຕ້ອງໄປຫຼາຍຄົນເດີ ໄປຕອນເຊົ້າໆ. ແຕ່ຖ້າຫາກວ່າຂຶ້ນຜາເນັງເຢແລ້ວກໍຖືວ່າຕອນເຊົ້າກໍພາດ ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນພູຫົວໂລ້ນ. ແນະນຳຫາກວ່າມາຫຼິ້ນໄຊສົມບູນສອງມື້ ມື້ໜຶ່ງຕອນເຊົ້າຕ້ອງລອງຂຶ້ນຈຸດນີ້ໃຫ້ໄດ້. ເດ້ ມັນຢູ່ຈຸດຈອມພູເນາະ.
มันเลี้ยวลงมางามนี่แหละ นั่งดริบกาแฟตอนเช้า โอ้ คักสุด ภูโหลนก็ได้อีกแบบหนึ่ง บรรยากาศมันจะเป็นแบบลักษณะเดินภูเดินป่า แต่ว่าผานางเยมันจะเป็นลักษณะแบบปีนป่า ปีนภู <laughs> ลืมว่าปีนป่า คือเก่า กิจวัตรประจำวันเฮาย่างเล่นตอนเช้าๆ คือเก่า 5 กิโลเมตร ย่างแล่นรอบ 3-4 รอบ แล้วก็พักผ่อน แล้วก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับตัวเมืองอนุวงศ์นี่เพิ่นยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าว บ่ฮู้ว่าอยู่ทางบ่อนอื่นเฮา ทางใต้ทางเหนือ ทางต่างประเทศ บ่ฮู้ว่าตอนนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วบ่ คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อ ทางนี้ยังบ่ทันได้เกี่ยว ทางนี้ก็มีบางบ่อนที่ว่าเกี่ยว คือบ้านอ่าว เพิ่นก็เกี่ยวแล้ว บ้านอ้อมก็เกี่ยวคือกัน แต่ว่าเมืองอนุวงศ์ยังบ่ทันเกี่ยว บรรยากาศตะเว็นขึ้นช่วงตอนเช้า เวลา 6 โมง 30 นาที นี่ มันเป็นหมอกแบบนั้นหั้นนะ เวลาเฮาย่างขึ้นผามันแฮ่งมืดเข้ากว่าเก่า สำหรับภูที่ว่าปีนขึ้นไปเนี่ยบ่ถึงชั่วโมงซ้ำ มันเป็นภูบ่สูงหลายนะ ประมาณ 20 นาทีซะไป ไล่ช้าสุดได้ 20 นาที แต่ว่าข้อยขึ้นไปประมาณ 10 นาทีก็ฮอดแล้ว หรือว่าเป็นนำข้อยลึงแหน่บ่ แบบปีนสำบาย ภูบ่ได้สูงหลาย แต่ว่าเวลาปีนขึ้นไป เฮาแนมลงมา วิวคล้ายๆ คือวังเวียง คล้ายๆ คือผาเงิน แต่ว่าผาเงินหั้นมันจะสูงกว่า ผาเงินหั้นสูงอีหลี เพราะว่าข้อยก็บ่เคยไปดอกผาเงิน ข้อยถามเขาเจ้าหลายคน เขาว่าผาเงินมันอันตรายกว่า เขาว่า อันนี้ปีนสำบาย เขาว่า พอดีปีน บรรยากาศสายน้ำจัง สวิตเซอร์แลนด์แดนลาว เพิ่นว่าเด้ ข้อยบ่ได้เว้าเองดอก หลายคนว่า สวิตเซอร์แลนด์แดนลาว ช่วงนี้น้ำจังนี่จะใสเด้ จะใส ถ้าหากว่าเขาเจ้าบ่ทำสิ่งก่อสร้างอยู่เทิง น้ำจังนี่งามงามเลย แบบว่าเวลาเฮาบ่ได้เฮ็ดสิ่งก่อสร้าง แบบว่าเขาเจ้าบ่ได้จกดินหยังอยู่เทิงนะ น้ำใส ปลาก็มีอยู่นี่ ปลาลา ปลาใน ทำอิดเขาเจ้าสิเฮ็ดอันนั้นศูนย์อนุรักษ์ ปลาซี้นะ แต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วน้ำมันบ่อยู่มันเป็น ปลามันบ่อยู่เพราะลักษณะปลามันเป็นแบบ น้ำไหลสู่ซี้นะ แต่ว่าก็มีอยู่ปลาในปลาหยังแต่ส่วนหลายมันจะไปวางไข่อยู่ลุ่มพู้น มันจะไปอันอ้นกันอยู่ลุ่ม มันเป็นวังอยู่ลุ่ม แต่ว่าก็พอให้มีอยู่ปลาน้อย ปลาในก็มีบางส่วน ปลาหม่อม ปลาในส่วนหลายเขาปล่อยมันจั่งมี ปลาธรรมชาติแหละปลาหม่อม ปลาหม่อมปลาโอ้ยแพงเดะปลานั้นโลหนึ่ง แม่น200,000พู้นบ่ ปลาหม่อมปลาพัน บางอาทิตย์ก่อนนี่นักท่องเที่ยวคนไทยเพิ่นก็มาหลิ้นหลายเดะ เพิ่นย่างเต็มนี่ เต็ม ถนนเลย เพิ่นย่างเลาะ ช่วงนี้เพิ่นเข้ามาเที่ยวหลาย ช่วงฤดูหนาว แล้วเพิ่นก็ต่อไปวังเวียงเลยซี้นะ สำหรับ เมืองอนุวงศ์เราก็ นอกจากภูหัวโล้นสถานที่ท่องเที่ยวก็บ่มีอิหยังหลายพี่น้องเอ้ย คือบ่าวติ่งถ่ายรีวิวให้เบิ่งนี่แหละ หนึ่งมาก็สิหลักๆ signature เลยก็ ภูหัวโล้น สองมาก็วังน้ำเขียว สามมาก็จะแม่นขึ้นผานางเย ก็เบิดส่ำนั้นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ สุดท้ายก็คือย่างเลาะชมเบิ่งบรรยากาศแถวๆสายน้ำจังน่ะถ่ายรูปออกมาก็งามได้แถวนี้ มันจะเป็นวิวงามๆแถวตัวเมืองจั่งซี้นะ เนื่องจากว่า Xaysomboun ยังบ่ทันได้เป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะสำหรับฉะนั้นแล้วการท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ พัฒนา ก็ถือว่าผู้ใดมาเที่ยว แขวง Xaysomboun ก็บ่ต้องอันนั้นเด้อก็บ่ต้องเสียใจเพราะว่า ก็บ่ต้องคาดหวังกับแขวง Xaysomboun หลายเพราะว่า Xaysomboun เราก็ยังบ่ทันได้เป็นแขวงท่องเที่ยวนะ อาจจะมีแต่ภูหัวโล้นหรือว่าวังน้ำเขียวก็เบิดเท่านั้นแล้วก็จะแผนสิไปต่ออีกก็คือบ่มีละ มันบ่คล้ายคือวังเวียงหลวงพระบางวังเวียงหลวงพระบางมันจะมีกิจกรรมหลายอย่าง เนาะสถานที่ท่องเที่ยวหลายบ่อน แต่ว่า ข้อยเชื่อว่าอนาคตต่อไปนี่ Xaysomboun ก็อาจจะเป็นคือวังเวียงก็เป็นได้เพราะว่า นี่ภูเบี้ยนี่เพิ่นกำลังสิเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว ผู้ใดได้มาดินแถว Xaysomboun อาจจะได้ มีแผนขึ้นปีนภู เบี้ย ภูที่สูงที่สุดในประเทศลาว หรือว่าเทียบใส่ประเทศไทยก็คือ ภูอิหยัง ที่สูงกว่าหมู่นะ ดอยอินทนนท์บ่ แม่นบ่ เพราะว่าบ่าวติ่งได้ยินนักท่องเที่ยวไทยเพิ่นเว้านะ ดอยอินทนนท์ประเทศไทยนะ ถ้าว่าบ่าวติ่งเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ นี่ และสิ่งที่ว่าเมืองไซสมบูนที่ว่าแตกต่างจากหลายบ่อนจากเมืองอื่นๆก็คือ 1 อากาศ สภาพภูมิประเทศ เขตสูงเฮ็ดให้อากาศหนาวเนาะ ตัวนี้แหละเป็นจุดเด่น 1 อากาศหนาว 2 ภาพธรรมชาติงาม ภูผาป่าไม้ถือว่ายังสดๆ ตัวนี้แหละที่เฮ็ดให้หลายๆคนอยากเข้ามาเที่ยวซี้นะ ไสมบูนนี่เหมาะแก่การแบบลักษณะมาเที่ยวแบบ สิว่าจั่งใดวะ มาเที่ยวแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ ถ้าว่าผู้ใดมักธรรมชาติแม่นไสมบูน คือได้ยินช่องลุงแม็กเลาเว้าว่าไสมบูนนี่ยกเป็นเมืองห้าดาวเลยในประเทศลาวนี่ โอ้ แม่นบ่น้อ เพิ่นว่าเมืองห้าดาวเลยเพิ่นว่า วิวธรรมชาติงาม ลุงแม็กช่องตลาดตะลีเนาะ เพิ่นมาไสมบูน มาก็บ่ได้พ้อกันกับเพิ่นซ้ำ แชตหาเพิ่น เพิ่นว่าเมือแล้วเพิ่นว่าอยู่เชียงขวางแล้วตอนนี้ บ่พ้อกันซ้ำว่ะ <laughs> ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้บรรยากาศตอนเช้า มาอัปเดตสภาพไสมบูนให้เบิ่ง แล้วก็ผู้ใดสิมาเที่ยวไสมบูนในช่วงนี้ก็มาเด้อ มาเที่ยวได้ ถือว่าหมอกมีตั้งแต่เดือน 10 จนเดือน 10 ฮอดเดือน 12 พู้นแหละ ຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມເດີ້ ພົບກັນຄລິບໜ້າ ມື້ນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ.